สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าในช่วงอายุ 20 จนถึง 59 ปีของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ หรือว่ามีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างนะครับ มีสิ่งใดที่ต้องระวัง มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่ร้ายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในการทำนายดวงชะตาในวันนี้เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงชะตาส่วนตัวของตัวคุณเอง คุณก็สามารถที่จะแอดไลน์ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตาและค่าครูกันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงอายุ 20 จนถึง 59 ปีกันครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ในช่วงอายุ 20 จนถึง 29 ปีนะครับ ในช่วงอายุ 20 จนถึง 29 ต้องบอกว่าเป็นช่วงอายุที่คนเกิดวันศุกร์นั้น จะมีความสำเร็จบางอย่างมาเยี่ยมเยียนดวงชะตานะครับในช่วงอายุ 20 21 22 23 เป็นช่วงที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอย ความสำเร็จบางอย่างจะได้เริ่มต้นขึ้น และที่สำคัญความสำเร็จนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นบันไดครับที่จะพาคนเกิดวันศุกร์ไปสู่ความสำเร็จในขั้นต่อๆไปนะครับ พอมาถึงช่วง 24 25 26 จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องต่างๆเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับ จะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องใดก็ได้นะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าคุณไม่เอื้อมมือคว้าหรือว่าไม่ลงมือทำนั่นเอง เรียกได้ว่าจะมีโอกาสเข้ามา แต่โอกาสนั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นความสำเร็จได้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับพอมาถึงช่วง 27 28 29 ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คนเกิดวันศุกร์จะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ความก้าวหน้าในช่วงอายุดังกล่าวนี้จะมาจากการได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างนะครับ เรียกได้ว่าในช่วงอายุ 20 จนถึง 29 ถือได้ว่าเป็นช่วงอายุที่ดีของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงอายุหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ปีของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่า จะเป็นช่วงอายุที่มีความผกผันในดวงชะตาชีวิตเป็นอย่างมากนะครับเริ่มต้นกันที่อายุ 30 31 32 33 4 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตคนเกิดวันศุกร์นะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลบางคนมีเกณฑ์ได้พบเจอกับความสำเร็จบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพบความสำเร็จที่รอคอยพบความก้าวหน้าในชีวิตในดวงชะตาในการทำสิ่งต่างๆนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักก็บอกว่าจะได้พบเจอเนื้อคู่ก็ช่วงชีวิตนี้แหละครับพอมาถึงในช่วง 34 35 36 ชีวิตผกผันครับไพ่5เหรียญจะพูดถึงความอับโชคชีวิตพบกับเคราะห์กรรมหรือว่าพบกับอุปสรรคปัญหาถ้าเป็นเรื่องงานก็ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายถ้าเป็นเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนักถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีเคราะห์หนักก็ว่าได้นะครับ34 35 36 ต้องระวังให้มากนะครับพอมาถึง 37 38 39 ชีวิตจะเริ่มกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งไพ่1คทาจะพูดถึงการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆกับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับเรียกได้ว่าเป็น3ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งและครั้งนี้จะนำคนเกิดวันศุกร์ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องต่างๆนะครับชีวิตจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจะก้าวหน้าแล้วก็พบกับหนทางที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าจุดเดิมนะครับเอาล่ะครับช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ถือว่าเป็นช่วงอายุที่มีความผกผันในดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์เป็นอย่างมากนะครับมีทั้งดีมีทั้งร้ายนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ก็ต้องระวังให้มากและใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับเอาล่ะครับช่วงอายุ 30 จนถึง 39 ผ่านพ้นไปเราจะมาดูในช่วงอายุ 40จนถึง 49 ปีของคนเกิดวันศุกร์กันบ้างว่าจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงอายุ 40 จนถึง 49 นะครับช่วงอายุ 40 จนถึง 49 ปีต้องบอกว่าเป็นช่วงอายุที่คนเกิดวันศุกร์นั้นเรียกได้ว่าจะมีการฟื้นคืนในดวงชะตานะครับอุปสรรคปัญหามีไหมต้องบอกว่ามีเข้ามาบ้างแต่จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นสามารถรับมือได้จัดการได้ในช่วงอายุ 40 41 42 43 4 ปีนี้จะเป็น 4 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตของคนเกิดวันศุกร์จะดีขึ้นเป็นอย่างมากอะไรที่เคยแย่จะดีขึ้นอะไรที่เคยมีปัญหาจะผ่านพ้น เจ็บป่วยใดที่เคยเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับร่างกายจะฟื้นคืนนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงอายุที่ดีของคนเกิดวันศุกร์ช่วงอายุหนึ่งก็ว่าได้นะครับต่อเนื่องกันมาที่ 44 45 46 3 ปีนี้จะเป็น 3 ปีที่คนเกิดวันศุกร์การงานจะโดดเด่นนะครับการทำสิ่งใดก็เรียกได้ว่าจะก้าวหน้าไปในทางที่ดีแม้จะโดดเดี่ยวแต่จะโดดเด่นในเรื่องงานโดยเฉพาะการงานที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับพอมาถึง 47 48 49 จะมีภาระปัญหาหนักหรือว่ามีเรื่องให้หนักใจมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้วิตกกังวลถ้าเป็นอาการเจ็บป่วยให้ระวังในเรื่องของความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลต่างๆที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นเรื่องงานก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่การงานดีเพียงแต่ว่าจะมีภาระหนักให้ต้องแบกรับหรือว่าแบกรับความรับผิดชอบที่มากเกินหรือว่าหนักเกิน กว่าที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะแบกรับไว้ได้นั่นเองนะครับช่วงอายุ 40 จนถึง 49 ก็เรียกได้ว่าช่วงอายุนี้เป็นช่วงอายุที่ค่อนไปทางดีอาจจะมีเรื่องให้คนเกิดวันศุกร์หนักใจหรือว่ามีปัญหาให้ต้องแก้ไขต้องจัดการบ้างแต่ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงอายุที่ดีแล้วก็เด่นในเรื่องงานเป็นพิเศษด้วยนะครับในช่วงอายุ 44 45 46 นะครับเอาละครับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงอายุ 40 จนถึง 49 ผ่านพ้นไปเรามาดูช่วงอายุสุดท้ายนะครับ 50 จนถึง 59 ปีว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงอายุ 50 จนถึง 59 ปีนะครับ 50 จนถึง 59 เราจะเริ่มต้นกันที่ช่วงอายุ 50 51 52 53 4 ปีนี้เป็น 4 ปีที่คนเกิดวันศุกร์ต้องเฝ้าระวังนะครับไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงเรื่องดีก็ได้เรื่องร้ายก็ได้นะครับแต่ในที่นี้เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นนะครับยึดมั่นถือมั่นหรือว่ายึดเหนี่ยวบางสิ่งบางอย่างไว้แล้วก็ทำให้เกิดความทุกข์ใจทำให้เกิดความกังวลใจหรือว่าความไม่สบายใจที่จะเกิดขึ้นจะมีเรื่องให้คนเกิดวันศุกร์นั้นต้องกังวลใจว้าวุ่นใจจากการที่เรียกได้ว่าไขว่คว้าบางสิ่งหรือว่ายึดเหนี่ยวบางอย่างไว้กับตัวนั่นเองนะครับความพยายามเหล่านี้จะนำมาซึ่งความทุกข์ใจให้กับคนเกิดวันศุกร์ได้พอมาถึงในช่วงอายุ 54 55 56 เป็นช่วงชีวิตที่คนเกิดวันศุกร์จะสามารถปล่อยวางบางสิ่งได้และได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันศุกร์จะดีขึ้นในหลายๆด้านโดยเฉพาะในเรื่องงานเรื่องเงินก็ถือได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีเป็นช่วงชีวิตที่จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนสิ่งใดที่เคยลงมือเคยเริ่มไว้ในช่วงอายุนี้จะทำได้สำเร็จเสร็จสิ้นตามที่ใจหวังนะครับพอมาถึงช่วงท้ายนะครับ57 58 59 ต้องบอกว่าไพ่10ถ้วยจะพูดถึงช่วงอายุที่ดีของคนเกิดวันศุกร์มีความสุขกายสบายใจแล้วก็อยู่ในช่วงชีวิตที่มีความสุขกับคนในครอบครัวกับคนใกล้ชิดกับคนรอบข้างที่คอยให้ความช่วยเหลือหรือว่าเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปที่คุณนั้นตามหาอยู่นั่นเองนะครับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 50 จนถึง 59 เรียกได้ว่าต้น 50 อาจจะมีเรื่องให้กังวลใจมีเรื่องให้ไม่สบายใจหรือว่ามีความทุกข์ใจบางอย่างเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาแต่พอกลาง 50 จนถึงปลาย 50 ถือว่าเป็นช่วงอายุที่ดีของคนเกิดวันศุกร์ก็ว่าได้นะครับเอาล่ะครับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ผ่านพ้นไปนะครับในช่วง 20 จนถึง 59 ปีส่วนวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็คงจะต้องขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ